โอเคนะผมก็สวัสดีนะครับผมผมพบกับรายการ iGaming อีกแล้วนะครับผม <coughs> เออเจ็บคอ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเอ่อ Minecraft นะครับในคอมนะครับผมก็ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเราเข้ามาใน Google ก่อนนะครับ Google จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่า Google เป็นยังไงเดี๋ยวขีดได้ดูเลยอ่ะ เป็นไงผม Google ก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ก็พอเราเข้ามาหน้า Google แล้วเนี่ย ให้เราพิมพ์ไปว่า Minecraft Minecraft Download นะครับผม โอเคผมพิมพ์แป๊บหนึ่งฮะนั่นนะผม Minecraft Download นะครับเราเลือกอันแรกเลยครับผม เอ็ม ซี Sky Download นะครับ ก็ เดี๋ยวลิงก์ผมจะให้ไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เจอแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม นะผมพอเรากดเข้ามาก็เดี๋ยวผมขอ copy ลิงก์ก่อนนะไว้ให้นะ โอเคผมพอเรากดเข้ามาแล้วมันก็จะอยู่หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ ให้เราเลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับผมก็จะมี Minecraft หลายเวอร์ชันด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูใหม่นะพอเราเข้ามาอย่างนี้มันจะมีหน้าตาอย่างนี้นะแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมอย่าเลื่อนให้สุดนะมันก็จะมี Minecraft หลายเวอร์ชันให้ดาวน์โหลดด้วยกันนะครับผมเดี๋ยว ผมขอสมมุติมา อ่าสมมุติ Minecraft มาสักตัวดีกว่าโอเค ขอหนึ่งจุด หนึ่งจุด ไอหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบนะครับผม นะผม Flan Mod นะฮะ แล้วให้คุณเลือกเนี่ยผมอันแรกเลยนะผม อันแรกสุดแล้วก็อันข้างหน้านะครับ ก็กดเข้าไปเลยฮะ เจ็บครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ เอ่อคอมช้านิดนึงครับผมพอดีว่าอัดนะ นะครับผมก็วันนี้ขอเปลี่ยนแนวบ้างโอเค พอเราเข้ามาหน้าเว็บอย่างนี้แล้วนะครับเราก็รอผมรอห้านาทีนะครับ อย่าลืมบรรลุธรรมด้วยนะครับผม โอเคกด skip ad ฮะ ปึ๊บไปเลยฮะอันนี้ไม่เกี่ยวผมโฆษณาขึ้น <laughs> ไอสัตว์ขนาดนี้กูสาถ่ายในคอมแล้วโฆษณายังตามมาเสือกอีกนะ นะครับผมโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอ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  รอครับผม นะครับ โอเค พอเราได้หน้าตาอย่างนี้มาแล้วเนี่ย ให้เรานะครับผมกดไปที่ตัวสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะวาดไว้ให้อะโอเค จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ คลิกเข้าไปเลยครับผม ตัวสีเขียวนะ นะครับ แล้วรอแป๊บนึงฮะ อืม อันนั้นไม่เกี่ยวโฆษณาเหมือนกันนะ แล้วมันก็จะให้ขึ้นทำตาม เอ่อ ทำตามวิธีของเขาเลยนะครับผมก็ อันนี้ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้อง คือแบบโฆษณาเยอะมากอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ